อหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุโคโหมิปราศจากความทุกข์อเวโรโหมิปราศจากเวรอภยาปัชโชโหมิปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงอนิโคโหมิปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตนังปริหารามิมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวลาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชฌาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนิคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจหรือสุขีอัตนังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด อิทังเมมาตาปิตุนังโหตุสุขิตังโหตุมาตาปิตโรขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมญาตินังโหตุสุขิตังโหตุญาตโยขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมคุรุปัชฌายาจริยานังโหตุสุขิตังโหตุคุรุปัชฌายาจริยา ขอส่วนบุญนี้สำเร็จจงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพเทวานังโหตุ สุขิตังโหตุสัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพเปตานังโหตุสุขิตังโหตุสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพเวรีนังโหตุสุขิตังโหตุสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพสัตตานังโหตุสุขิตังโหตุสัพเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเถิ ด อิติปิโสวิเศษเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิมินาพุทธตังโสอิ อิสตังพุทธปิติอิ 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 สาธุ สาธุไหว้พระสวดมนต์เสร็จแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นฉบับปกติแบบ normal normal นะคะ ขอบคุณทุกคน ที่เข้ามารับฟังการสวดมนต์ข้าพเจ้า หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ อ่า ขอให้ทุกคนได้บุญร่วมกันนะคะ เจอกันใหม่ในวาระต่อไป สำหรับค่ำคืนนี้ ขอให้นอนหลับฝันดี โชคดีมีชัยกันทุกคนทุกท่านจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะคุณเหินฟ้า ขอบคุณ